สวยค่ะไปไหนมาไหนก็มีผู้ชายมาหอบล้อมดูสิพระเอกช่องสามทุกคนก็คือไม่ไม่ไปรวมตัวเขาอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ววที่ปลาปลาท่